ครับมาพบกับ EP 6 ครับเมนูครูช่างครับเดี๋ยววันนี้เรา จะมีเมนูอะไรนะไปติดตามกันเป็นเมนูที่ผมว่าบางครอบครัวไม่เคยทำถ้าเห็นแล้วจะติดใจเดี๋ยววันนี้ตั้งแต่วัตถุดิบเลยเดี๋ยวจะตามไปเก็บในสวนนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย เดี๋ยวไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างมาเก็บบ้าง
อย่าลืมถ่าย
ลืมขออนุญาตเอาแมสออกบ้างโห ขอสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างโหไม่ไหวมาตามเลยครับ
เอ้ยอย่าลืมถ่ายคนสวนนะ
คนสวนอยู่นี่ หัวเราะนี่พริกพริก
เอ้ย มึงถ่ายคนสวนหน่อยด้วย
พริกพริก คนสวนนี่เก็บพริกก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูว่าวันนี้เมนูอะไร
เฮ้ย
นี่
จานเอ็งอย่าลืมบอกลูกน้องเก็บหญ้าอยู่ด้วย
<laughs> เอามาหมาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย นี่ครับมาดูมะเขือ ปั๊บนี่ครับ สดสด สดสดอันนี้นี่นี่ นี่ครับ สดสด ดู
มะเขือมีประมาณ5 อย่างด้วยมะเขือยาวมะเขือ
นี่
ม่วง
เดี๋ยวนี้ตำน้ำพริก แต่ใครไปซื้อ นี่ โอ้ยจะเหนื่อยเก็บมะเขือเนี่ย ไม่ต้องกลัวปลอดสารพิษกินได้ทุกต้น จริงไหมครับ เจ๊สมใจ
จริงอ่ะ
จริง <laughs> อันนั้นไม่ใช่คนสวนนะเจ้าของสวนมีหมดเลยครับเขาเรียกอะไรนะ กะเพราโหระพาใบมะกรูด มะนงมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแทงแตงโมทโยโหหิ้ว
มีฝรั่งด้วยเว้ย
พริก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  พริกพริก นี่ พริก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  พริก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 ครับนี่ ดูซะก่อน วันนี้ขอไม่ใส่แมสสักวันไม่ไหว โอ้โหใส่ทั้งวัน ปึ๊บ เจอแล้วครับนี่มะเขือยาวนี่รออยู่นี่มะเขือยาวโอ้ทั้งใส่ไม่ใส่แมสนี่มันโล่งใจจริงๆเลย มะเขือยาวมะเขือยาวมะเขือยาวเอาไปทำอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ฟังโอ้โหดูดิครับนี่ ผักปลอดสารพิษ ถึงได้ไม่ใส่แมส เอาที่ได้แล้ววัตถุดิบต่อไปครับนี่สโหน่น้อยเรือนงาม นี่ ฟืบสโหน่น้อยเรือนงามครับนี่ดูฟืบ เดี๋ยวมาดูเมนูทำอะไร ฟืบ นี่ วางวัตถุดิบก่อน เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบออนต่อไปครับ ป๊บ นี่สามฤดูครับ ดูบรรยากาศริมน้ำเป็นไงบ้านผมติดน้ำด้วยนะฮะ ไม่ต้องห่วง วัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบ อุ้ย อุ้ย ม่วงครับ นี่ ฟึบพอแล้วสองครับพบกับ เมนูครูช่างครับ EP 6ครับ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่ครับไม่ใช่ครับ ตำน้ำพริกมะม่วงสามฤดูครับนะเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบนะครับนี่ กะปิเคยอย่างดีนี่น้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็ กระเทียมพริกสวนเลยเมื่อกี้ไปเด็ดมาอันนี้คือเครื่อง มะม่วงสามฤดูนี่มาเริ่มวิธีการทำเลยครับ ตำน้ำพริกมะม่วงทำสาเหตุที่ทำไมต้องใช้มะม่วงรู้ไหมครับเพราะว่าสมัยก่อนโบราณเนี่ยไม่มีมะนาว เราก็ไม่ต้องใช้มะนาวเราใช้มะม่วงสามฤดูแทนเดี๋ยวมาดูนะครับอันดับแรกนี่เลย ใส่ กระเทียมนี่ลงไป เอาสัก5-6 กีบก็ได้ผมชอบวันนี้กินเยอะหน่อย นะครับ ปอกเปลือกเรียบร้อย6-7 กีบก็ได้นะครับ6-7 กีบก็ได้ใส่เข้าไปครับ นี่เลย บ้านๆพริกขี้หนูสวน เมื่อกี้ทำไมถึงเรียกพริกขี้หนูสวนไหมครับเพราะว่าเด็ดมาจากสวนพอเคยใส่ไปไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าของเราสะอาด เด็ดมาจากสวนเมื่อกี้เลยนะครับ ผมชอบเผ็ดใส่ไปเลย การเกิน เอาหน่อยเอาออกหน่อยนี่ตามน้ำพริกลายแม่น้ำเด็ดเสร็จปุ๊บอ้าวตำเลยครับ ดูนะครับ ตำเฮ้ยเขาเรียกว่านี่ เขาไม่เรียกว่าตำเขาเรียกว่าอะไรนะ โขก มีครูหาบอกมาต้องโขก ครับพอโขกหยาบแล้วหยาบๆนะครับใส่กะปิไปเลย1ช้อน นี่อันนี้ กะปิเคยอย่างดีนะครับ1ช้อน นะ1ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยนะแล้วก็อันนี้น้ำตาลปี๊บครับ นี่ ผมว่าน่าประมาณสัก2ช้อนชาได้นะอันนี้ตามด้วยนะครับ มะม่วง นะครับมะม่วง เดี๋ยวเราใส่โรยหน้าทีหลัง อันนี้มะม่วงแทนมะนาวนะครับ ตามก่อนโขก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  โอ้โหยี่ต่อยิกเลยนะครับเขาเรียกโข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 ก นี่เห็นไหมครับ น่าทานไหมครับ ครับพอโขกให้กะปินะครับกับเครื่อง ปรุงให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา1ช้อน จริงๆเมื่อกี้กะปิไม่ค่อยเค็มนะครับ1ช้อนโต๊ะไม่ต้องมากนะครับเพราะกะปิมันเค็มอยู่แล้ว นะครับเราก็โขกจริงๆน้ำพริกกับมะม่วงเนี่ยเขาไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องมีน้ำนะครับ ไม่ต้องมีน้ำเยอะเอาแห้งๆแล้วก็ นี่ที่สำคัญ มะม่วงครับมะม่วงใส่ไปอีกเมื่อกี้ใส่แล้วนะมะม่วงมาลูกหนึ่งก็ได้2ลูกได้แล้วแต่ เขาเรียกว่าแทน อะไรนะแทนน้ำมะนาวนี่โบราณเมื่อก่อนไม่มีก็นี่แหละพริกมะม่วงเนี่ยแห้งๆครับ จบ พริกม่วง ตัดไปก่อน ครับเดี๋ยวเรามา ชิม น้ำพริกมะม่วงนะครับสามฤดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดปากแล้วครับนี่เดี๋ยวต้องชิมก่อนต้องชิมเอาละผักสวนครัวนี่วันนี้เด็ดมาเมื่อกี้วันนี้เลย มะเขือเปราะนะครับปึ๊บ อือหือ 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 ขอบอกไว้หน่อย เรียกพิสูจน์กลิ่นอร่อยมากครับ เรียกความเปรี้ยวของมะม่วงแล้วก็ กะปิหวานมากๆท่านผู้ชม อร่อยมากครับ ขอบอกเมนูครูช่างครับน้ำพริกมะม่วงสามฤดูครับ ติดตามชิมติดตามชมได้เลยครับฝากกดติดตามนะครับใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube นะครับกด Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจเมนูครูช่างด้วยครับขอบคุณครับ